สมาคมพยาบาลภาคใต้จัดกิจกรรมพยาบาลชวนวิ่งเพื่อสุขภาพที่ดี Southern Nurse Run for Well-Being สองพันยี่สิบสาม เป็นการส่งเสริมการดูแลสุขภาพและสมทบกองทุนนะครับสวัสดิการพยาบาลติดตามครับ ที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยสาขาภาคใต้จัดกิจกรรมพยาบาลชวนวิ่งเพื่อสุขภาวะที่ดี Southern Nurse Run for Well-Being สองพันยี่สิบสาม ประเภท ฟันรัน สี่ กิโลเมตร มีสมาชิกองค์กรพยาบาลภาครัฐภาคเอกชนในภาคใต้เข้าร่วมเป็นจำนวนมากครับ สำหรับกิจกรรมพยาบาลชวนวิ่งเพื่อสุขภาวะที่ดี ครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมด้านความสามารถในการดูแลสุขภาพของประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ด้วยวิธีที่ถูกต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่างๆพร้อมทั้งเป็นการนำรายได้จากกิจกรรมไปสมทบกองทุนสวัสดิการพยาบาล เพื่อเป็นการช่วยสนับสนุนพยาบาลที่มีปัญหาด้านสุขภาพจากการปฏิบัติงานอย่างเช่น การได้รับการบาดเจ็บพิการหรือเสียชีวิตทั้งนี้พยาบาลเป็นบุคลากรที่ควรเป็นผู้นำครับและแบบอย่างในการดูแลรักษาสุขภาวะรณรงค์ให้ประชาชนหันมาให้ความสำคัญกับการมีสุขภาพที่ดีนะครับซึ่งกิจกรรมเดินวิ่งเป็นกิจกรรมการออกกำลังกายที่สะดวกเป็นที่นิยมและให้ผลลัพธ์ที่ดีโดยเฉพาะกับระบบหัวใจและหลอดเลือดซึ่งจะช่วยลดปัจจัยเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังต่างๆอีกด้วยนะครับ จัดโดยสมาคมพยาบาลภาคใต้ครับเป็นกิจกรรมพยาบาลชวนวิ่งเพื่อสุขภาวะที่ดีนะครับ เป็นการส่งเสริมดูแลสุขภาพและรายได้นะครับจะไปสมทบกองทุนสวัสดิการพยาบาลครับ เราจะเห็นนะครับว่าในการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นการเดินหรือวิ่งนะครับ ในช่วงเช้านะหรืออาจจะเป็นช่วงเย็นๆหรือแม้กระทั่งนะครับในหนึ่งสัปดาห์อาจจะเป็นสักสองวันต่อหนึ่งสัปดาห์มันช่วยในการนะครับทำให้ร่างกายอบอุ่นช่วยนะครับทำให้ร่างกายที่มีปัญหา ด้านต่างๆเนี่ยนะครับถ้าใครมีปัญหาสุขภาพที่หนักหนาเราก็ใช้วิธีการเดินนะครับหรือใครที่สามารถออกกำลังกายได้ อย่างดีก็คือวิ่งนะครับตามสถานที่ต่างๆหรือว่าแถวแถวบ้านสูดอากาศบริสุทธิ์สร้างในเรื่องของสุขภาวะที่ดีนะครับให้กับตัวเองก่อนที่เราจะดูแลสุขภาพใครเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดไว้ก่อนนะครับ